สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอเจี๊ยบไพ่ทาโร่นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็จะเป็นการทำนายเกี่ยวกับความรักนะคะของชาวราศีธนู หรือลัคนาธนูนะคะในช่วงเดือนเมษายน 2567 นะคะ การทำนายก็จะเป็นภาพลักษณ์โดยรวมนะคะ ก็ขอให้ดูเพื่อเป็นแนวทาง อันนี้เราก็มาดูกันซิความรักความสัมพันธ์ของคุณ ชาวราศีธนูหรือลัคนาธนู จะเป็นเช่นไรเราก็มาดูภาพไพ่พื้นฐานกันก่อนเลยนะคะ ว่าพลังงานภาพไพ่พื้นฐานของคุณนั้น จะบอกอะไรนะคะ ไพ่ใบแรกของคุณนะคะ4ถ้วยนะคะ8ถ้วย4ไม้เท้า6ดาบ3ดาบนะคะ The Wheel of Fortune High Priestess 8ไม้เท้า อัศวินถือถ้วย แล้วก็ไพ่ใบสุดท้ายนะคะ The Moon นะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตของคุณนะคะ ช่วงนี้มองว่าในหลายคน ความรักของคุณดูเงียบเหงานะ ในช่วงนี้ความรักของคุณดูเศร้าๆนะคะ ได้ไพ่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ พลังงานภาพไพ่บ่งบอกว่า มีเรื่องน้อยอกน้อยใจ เสียใจ หันหลังให้กันนะคะ มีการ move on นะคะ ช่วงนี้ต่างคนต่างอาจจะเบื่อหน่ายซึ่งกันและกันก็ได้ระหว่างคุณและก็คนรักนะคะ มีเรื่องไม่เข้าใจกัน คุณอาจจะอยากอยู่เงียบๆเก็บเนื้อเก็บตัว หรือว่าต้องการหยุดพักเกี่ยวกับความรักนะคะ แสดงว่าจะต้องมีปัญหาอะไรแน่นอน หรือบางคนในหลายคนอาจจะหมดรักหมดใจแล้วก็ได้นะคะ ต่างคนต่างหันหลังให้หรือว่าต่างคนต่างไป เพราะอุปสรรคปัญหาได้8ถ้วยนะคะ คุณพยายามที่จะก้าวเดินออกไปหรือไม่ก็ move on นะคะ ปัญหาที่เกิดขึ้นอยู่ดีๆคนรักของคุณก็ตัดความรักความสัมพันธ์หรือว่าหันหลังให้ โดยที่ไม่บอกไม่กล่าว หรือเขาอาจจะบล็อกคุณไว้ไม่ติดต่อ ก็มีความเป็นไปได้นะคะ คุณก็เลยเกิดความน้อยใจ หรือก่อนหน้านั้นอาจจะมีปัญหาระหองระแหงขัดแย้งกันมาตลอดนะคะ เป็นปัญหาคลากระซังยืดเยื้อกันมานานแล้ว เป็นปัญหาที่รักซ้อนรักสามเศร้า มีเรื่องไม่เข้าใจกัน มีเรื่องทุกข์ใจเสียใจ แล้วก็เสียความรู้สึกระหว่างคุณและคนรักนะคะ คุณต้องอมทุกข์อยู่ตลอดเวลาที่ผ่านมาไม่มีความสุข ไม่มีความสบายใจนะคะ เพราะว่าสิ่งที่คุณคิดเอาไว้คิดว่าความรักของคุณจะต้องแฮปปี้มีความสุขอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตา แต่ปัจจุบันนี้ มองว่ายังไม่มีโอกาสที่ดีสำหรับความรักความสัมพันธ์ เพราะว่าอดีตที่ผ่านมา6ดาบคุณก็พยายามที่จะปรับตัวปรับใจให้เข้ากันแล้วนะคะ คุณพยายามทำทุกอย่างเพื่อให้กลับมาดีเหมือนเดิมนะคะ พยายามที่จะดึงรั้งเขาไว้ แต่ภาพไพ่สิ่งที่ต้องการนะคะ ต้องการความรักที่ดี แต่ไม่มีสิ่งที่คุณต้องการนะคะ เพราะว่าได้ไพ่3ดาบ 3ดาบหมายถึงการเจ็บปวดหัวใจ ทรมานใจ ทุกข์ใจ เสียใจ เสียความรู้สึก หรือว่า ในช่วงนี้อาจจะมีปัญหารักซ้อนรักสามเศร้า มีเรื่องไม่เข้าใจกัน มีการปิดบังโกหกซ่อนเร้นนะคะ ส่วนอนาคตถามว่าจะกลับมา return กันไหมก็ยังมีโอกาสที่ดีนะ เพราะว่าได้ไพ่กงล้อนะคะ แต่เพียงแค่ว่าต้องรอเวลา เพราะว่า สิ่งที่ผ่านมาอาจจะเป็นปัญหา คุณพยายามที่จะ พยายามปรับความเข้าใจกัน หรือว่าพยายามที่จะดึงรั้งเขาไว้ แต่ไม่มีอะไรดีเลย หรือคุณพยายามที่จะให้อภัยให้โอกาสเขา แต่เขากลับ ไม่ดีเหมือนเดิมนะคะ เหมือนกับว่าไม่สามารถที่จะกลับมาดีได้นะคะ คุณพยายามถามไถ่เขาก็ได้นะ ว่าเป็นยังไง ทำไมถึงเปลี่ยนแปลงไป ทำไมถึงไม่เหมือนเดิม หรือคุณมีอะไรที่ไม่ดีตรงไหนนะคะ แต่คำตอบที่ได้ก็คือความเงียบงันนะคะ คนรักของคุณไม่มีคำตอบที่ดี หรือว่ายังไม่มีความชัดเจนให้กับคุณนะคะ ว่าจะเอายังไงนะคะ สิ่งที่คุณกลัวนะ กลัวความทุกข์นะคะ เพราะว่าช่วงนี้คุณไม่ค่อยมีความสุขเท่าไหร่นะคะ แล้วก็ไม่สามารถที่จะพูดให้ใครฟังได้ พูดไม่ออกบอกใครก็ไม่ได้ คล้ายๆน้ำท่วมปากนะคะ เพราะว่าบางเรื่องบางสิ่งบางอย่างเกี่ยวกับภายในครอบครัว คุณก็ไม่อยากให้ คนรอบข้างรู้หรือว่าพ่อแม่ญาติพี่น้องนะคะ กลัวว่าเขาจะทุกข์ใจไปกับคุณด้วยนะคะ คุณก็ได้แต่เก็บความทุกข์เอาไว้ในใจนะคะ ไม่สามารถบอกใครได้ คุณกลัวว่าความรักจะไปต่อไม่ไหวนะคะ ส่วนสิ่งที่คุณวางแผนเอาไว้นะคะ คุณวางแผนเอาไว้ดีๆเลยนะ ว่าจะแฮปปี้มีความสุข หรือว่ามีความก้าวหน้าเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์ หรือบางคนกำลังคุยกันอยู่ก็ต้องการที่จะ มีความรักที่ดี มีความก้าวหน้า หรือว่ามีการแต่งงานมั่นหมายเกิดขึ้นนะคะ แต่ในช่วงนี้ มีปัญหาเกิดขึ้นนะคะ คุณก็เลยน้อยเนื้อต่ำใจหรือว่าท้อแท้จนถอดใจนะคะ อาจจะไม่เป็นไปตามเป้าหมายที่คุณต้องการนะคะ ส่วนสิ่งที่คุณคาดหวังนะ หวังว่าความรักจะกลับมาดีเหมือนเดิมนะคะ คุณก็ยังหวังว่าเขาจะกลับมารักคุณ เหมือนอย่างที่คุณรักเขา ไม่ว่าจะนานแค่ไหนคุณก็ยังเลือกที่จะรักแล้วก็รอคอยเขาต่อไปนะคะ คุณพร้อมที่จะให้อภัยเขาอยู่เสมอนะคะ คุณเป็นคนที่อ่อนโยนนะ อ่อนโยนกับทุกๆคน รวมถึงคนรักด้วยนะคะ ส่วนสิ่งที่ได้รับนะคะ มีความหม่นหมองนะคะ ยังต้องรอต่อไปเพราะว่าได้ไพ่เดอะมูนนะคะ ยังไงแม่หมอก็เป็นกำลังใจให้สำหรับในหลายคนนะที่กำลังมีปัญหาเกี่ยวกับความรัก เหมือนไพ่ชุดพื้นฐานนี้นะคะ เพราะว่าได้ไพ่ค่อนข้าง เศร้าๆนะคะ เหงาๆนะคะ แต่ยังไงก็ต้องสู้ต่อไปนะ เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างนั้นความรักอยู่ที่คนสองคนนะคะ ก็ขอให้กลับมาคืนดีกัน แล้วก็ปรับความเข้าใจนะคะ และสามารถเริ่มต้นใหม่ที่ดีต่อกันได้นะคะ เพียงแค่ว่าคุณต้องรู้สึกไว้ใจกัน ให้อภัย ให้โอกาสนะคะ อันนี้เราก็มาดูเฉพาะเจาะจงซิไพ่พื้นฐานมีปัญหา แต่บางคนความรักคนที่เป็นคู่เป็นครอบครัวอาจจะดีก็ได้นะคะ เรามาดูเจาะจงซิว่า ความรักระหว่างคุณและเขาเป็นอย่างไร เขาคิดอย่างไรกับคุณนะคะ เขารู้สึกอย่างไรกับคุณ หรือว่าบางคนที่มีปัญหากันไป จะกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้ไหม เราก็มาดูซิว่าระหว่างความคิดความรู้สึกของคุณ และเขาคนนั้นนะคะ คนรักของคุณนะคะ ได้ไพ่เดอะซันนะคะ 8 เหรียญนะคะ 3 ไม้เท้า สเต็ง แล้วก็2ไม้เท้านะคะ แน่นอนนะคะ คุณรักเขาจนหมดใจนะ ยังไงคุณก็ให้อภัยเขาได้เสมอนะคะ คุณพยายามติดต่อเขาไป พยายามง้อเขานะคะ ในช่วงเนี้ยคุณรอเขาตลอดเลยนะคะ ตอนนี้ชะเง้อชะแงะรอเขานะ อยากให้เขากลับมาเป็นเหมือนเดิมนะคะ และคุณก็พยายามเข้มแข็งทั้งกายแล้วก็ใจ และต้องอยู่ให้ได้ด้วยตัวเองนะคะ มองว่าความรักของคุณมั่นคงมากๆเลยนะ ค่อนข้างเปลี่ยนแปลงยากนะคะ ยากที่จะเปลี่ยนแปลงใจ ต่อให้เจ็บแค่ไหน ยังไงใจคุณก็ยังรักเขานะคะ พร้อมที่จะ รอคอยแล้วก็ให้โอกาสเขานะคะ 2ไม้เท้านะคะ มีความหนักแน่นมั่นคง แล้วก็มีเป้าหมายมีแผนการในอนาคตที่ค่อนข้างดีเยี่ยมนะคะ และไพ่เดอะซันมองว่ายังมีโอกาสที่ดีอยู่นะ ความรักของคุณดีๆแบบนี้หายากนะคะ แต่อันเนี้ยเรามาดูซิว่าเขาคนนั้นนะคนรักของคุณนะเขารู้สึกอย่างไรนะคะ เขา คิดอย่างไรกับคุณนะคะ คนที่เป็นคู่เป็นครอบครัวหรือว่าคนคุยๆกันอยู่นะคะ ได้6เหรียญนะคะ เมจิกเชียน 9ถ้วย เดอะมูน 4ดาบนะคะ ในหลายคนที่มีปัญหากันไปอย่างที่บอกนะคะ คนรักของคุณอยู่ดีๆเขาก็นิ่งเงียบหายไปนะคะ ไม่ติดต่อ เขาอาจจะมีอะไรลับลมคมในปิดบังคุณอยู่ก็ได้นะคะ แล้วก็ไม่เปิดเผยไม่ชัดเจน แต่มองว่าเขายังรู้สึกผิดกับคุณนะ เขาสำนึกผิดนะคะ เขาคิดถึงคุณอยู่นะ6เหรียญนะคะ เขาก็แบ่งรับแบ่งสู้นะว่าจะติดต่อคุณมาไหม จะปลดบล็อกดีไหม เขาก็มีความละอายแก่ใจอยู่นะคะ เหมือนกับว่าเขารู้ทั้งรู้ว่าเขาทำผิดกับคุณนะคะ เขากลัวว่าคุณน่ะจะไม่ให้อภัยเขานะคะ หรือไม่ให้โอกาสเขา ตอนนี้เขาก็สองจิตสองใจอยู่นะว่าจะติดต่อมาดีหรือไม่ดีนะ แต่มองว่าเขา คิดอยากจะกลับมาหาคุณนะคะ ที่ผ่านมาเขาอาจจะผิดพลาดไปมองว่าเขามีความผิดพลาดนะ เขาก็เลยมีความรู้สึกเสียใจ เสียดายเวลาเสียดายโอกาสนะคะ เขาอยากกลับมาขอโอกาสกับคุณ แต่เขาก็สองจิตสองใจ กลัวๆกล้าๆนะคะ มองว่าเขายังมีโอกาสติดต่อมาหาคุณอยู่นะเมจิกเชียนนะเป็นการติดต่อสื่อสาร 6เหรียญมีความคิดถึง ห่วงหาอาทรคุณอยู่นะคะ แสดงว่าเขายังคำนึงนึกถึงคุณอยู่นะ ถึงแม้ว่าเขาจะมีความผิดพลาดไปนะคะ ยังไงก็รอเขาหน่อยนะคะ เพราะว่าเขากำลังกลัวๆกล้าๆอยู่นะกำลังอยู่ในระหว่างตัดสินใจนะคะ ว่าจะเอายังไงดีนะคะ แต่มองว่าไพ่ของคุณนะได้เดอะซัน2ไม้เท้า ยังมีโอกาสที่ดีนะคะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้สู้ๆนะคะสำหรับคนมีคู่มีครอบครัวหรือว่าคนคุยๆกันนะคะ อันนี้เราก็มาดูคนโสดนะคะ คนโสดพ่อไม้แม่ไม้นะคะ ว่าจะเป็นอย่างไรความรักของคุณนะคะ จะมีคนดีๆเข้ามาไหมพลังงานภาพไพ่ของคุณและเขาคนนั้นนะคะ ดูซิช่วงนี้เป็นอย่างไรบ้างนะคะ ควรเปิดใจหรือเปล่าสำหรับคนโสดนะคะ ได้4ไม้เท้านะคะ2เหรียญนะคะ The Devil 7เหรียญ6ดาบนะคะ พลังงานภาพไพ่ของคนโสดนะ ก็ต้องเตือนว่าให้ระวัง มี คนที่มีเจ้าของแล้วเข้ามานะคะ เพราะว่าได้ไพ่เดวิลนะ อาจจะเป็นคนที่มีคนรักคู่รักหรือแฟนอยู่แล้วก็ได้ แต่เขาอาจจะมาโกหกหลอกคุณว่าไม่มีแฟนไม่มีใครนะคะ หรือเขาอาจจะคุยกับคนหลายคนก็ต้องดูให้ดีๆนะ โดยเฉพาะทางด้านโลกออนไลน์นะคะ แต่มองว่ามีเข้ามานะ เพราะว่าคุณก็เป็นคนมีเสน่ห์นะคะ ที่น่าจับ ตาจับใจเลยนะคะ มองว่าคุณเป็นคนมีเสน่ห์อยู่นะ มีคนเข้ามานะคะ แต่ก็ต้องระวังคนที่มีคู่มีครอบครัวแล้วด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ยังไงก็ต้อง ลองคุยๆดูก่อนนะคะ เพราะว่าอย่าเพิ่งฟันธงว่าเขาคนนั้นจะไม่ดีนะ ก็อาจจะมีอะไรที่ ไม่ชัดเจน หรือว่ามีอะไรที่ไม่ดี ก็ค่อยๆคิดในภายหลังว่าจะเอายังไงดีนะคะ แต่ทุกคนเนี่ยสามารถเปิดใจได้นะคะ เพราะว่าความรักนั้นจะต้องใช้เวลานะสำหรับคนโสดนะคะ อันนี้เรามาดูซิว่าเขาคนนั้นนะเขา รักคุณจริงไหมหรือว่า มาโกหกหลอกลวงนะคะ ควรเปิดใจดีไหม ได้ไพ่ The World นะคะ เด็กถือถ้วย พระราชินีถือถ้วย พระราชาถือดาบ พระราชินีถือดาบนะคะ มาเป็นลักษณะบุคคลทั้งนั้นเลยนะคะ มองว่ามีคนเข้ามาเยอะนะ มีทั้งคนดีแล้วก็ไม่ดีนะคะ มีทั้งคนที่เด็กกว่า อายุเท่ากันหรือว่าแก่กว่านะคะ ก็ขอให้ ดูให้ดีๆนะ มองว่ามีทั้งคนดีแล้วก็ไม่ดี แต่ขอให้เปิดใจได้เลยนะคะ ภาพไพ่มีแต่คนเข้าหานะคะ แสดงว่าในช่วงเนี้ย มีเสน่ห์พอตัวอยู่นะสำหรับ คนโสดชาวราศีธนูนะคะ ถือว่าโชคดีมากๆนะคะ เกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์นะคะ คุณสามารถเลือกได้นะ ขอให้คุณเลือกในสิ่งที่ดีที่สุดให้กับชีวิตของคุณนะคะ อันนี้เราก็มาดูไพ่สรุปนะคะ ไพ่สรุปนะคะ ไพ่สรุป ว่าความรักของคุณจะมีอะไรแนะนำนะคะ มีสิ่งดีๆอะไรเกิดขึ้น หรือจะมีอะไรที่ต้องเตือนต้องระวังบ้างนะคะ เราก็มาดูซิขอให้ได้ไพ่ดีๆนะคะ ดูซิขอให้ไพ่ออกมาดีๆนะ เด็กถือดาบนะคะ 4เหรียญ 1ดาบนะคะ ไพ่สรุปของคุณถือว่า ปานกลางนะคะ พอใช้ได้นะ เพียงแค่ว่าใจของคุณต้องมั่นคงหนักแน่นนะคะ ความรักของคุณถึงจะกลับมาดีเหมือนเดิมนะ ถามว่าคนรักจะกลับมาไหม มองว่ายังไงก็กลับมานะคะ เขายังไปไหนไม่พ้นคุณนะ และตอนนี้เขาก็แอบส่องแอบมองแอบดูคุณอยู่ก็ได้นะคะ แล้วใจเขาก็ยังอยากจะกลับมาหาคุณนะ เพราะว่าไม่มีใครดีเท่าคุณนะคะ ถึงแม้ว่าความรักบางคนอาจจะต้องต่อสู้กับปัญหาบ้าง อาจจะมีอุปสรรคบ้าง ทุกอย่างไม่ได้โรยด้วยกุหลาบเสมอไปนะคะ ไม่ได้หอมหวานเหมือนกุหลาบเสมอไปนะ ทุกอย่างมันต้อง ต่อสู้หรือว่า หนักแน่นนะคะ ใจเย็นๆนะคะ ขอให้มีเหตุผลแล้วก็มีสติเป็นที่มั่นนะคะ ขอให้มีสติตั้งมั่น และทุกอย่างก็จะผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ เข้มแข็งทั้งกายแล้วก็ใจนะคะ และต้องอยู่ให้ได้ แล้วก็ขอให้ หันกลับมารักตัวเองด้วยนะคะ ให้เกียรติตัวเอง รักตัวเองนะคะ เห็นคุณค่าในตัวเองเท่านี้คุณก็แฮปปี้มีความสุขแล้วนะคะ ถือว่าไพ่ค่อนข้างดีนะคะ มีจิตใจที่ดีมีความเข้มแข็ง และความรักก็จะกลับมาเหมือนเดิมนะคะ เพิ่มเติมก็คือความหวานแหววนะคะ ยังไงแม่หมอก็ดีใจด้วยนะคะ ขอให้สู้ๆนะคะ ก็จบลงเพียงแค่นี้นะคะ ถ้าชื่นชอบถูกอกถูกใจก็สามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อจะได้เป็นกำลังใจกับแม่หมอด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ